นะ
เดี๋ยวทดสอบกัน
ทดสอบซะเอามา โอเคฮะ อืม
อยู่ห้องกันเนี่ย อยู่โรงแรม
อ๋อเรากลับมาเพิ่งกลับเข้ามาเมื่อกี้อาบน้ำร้อนคือเปียกฝนตลอดเลยแบบฝนหัวแฉะเป็นไป เมื่อเช้า เมื่อเช้าไปไหนมาไปเมืองน้ำพุร้อนอะเป่ยโถอะ
อืมโอเค
แล้วก็เออโอ้ย
มาไปเลยยาว
อามาคุยได้มาเลยสวัสดีครับมีผู้มาแล้ว5คน ก็วันนี้กรุงเทพก็จะเป็นวันปิยมหาราชนะที่นี่ก็ แต่พรุ่งนี้ที่นี่จะเป็นวันหยุดนะเมื่อกี้เขาบอกหยุดวันอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาก็พูดเป็นคือเป็นวันเหมือนกับหยุดประจำชาติเขาอะครับวันพรุ่งนี้นะครับก็เมื่อกี้ไป แว่นอันเนี้ยมันตกว่ะเนี่ยแล้วก็ขามันหักคือหมายว่าไม่ใช่ขามันเขาเรียกอะไรสปริงเหล็กที่มันเชื่อมสปริงอะมันหลุด ผมก็ไปถามที่ร้าน ซึ่งมันก็มีร้านอยู่แถวๆเนี่ยใกล้ๆ ไอ้ไทเปอารีนาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าโอ๊ยถ้ายูจะทำนะ ยูต้องรอไปนู่นน่ะ3-4บอกไม่ได้ เราจะกลับเมืองไทย วันเสาร์นี้แล้วแล้วถ้าไม่มีแว่นน่ะเราก็อยู่ไม่ได้อะผมก็บอกงั้นถ้าเราตัดใหม่ ตัดใหม่ได้ไหมบอกโอ๊ยตัดใหม่ก็ไม่ได้หรอกเพราะพรุ่งนี้โรงงานหยุดหมด เราก็ถามอ้าวแล้วเราถึงได้รู้อะเพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมเราก็ถามแล้วร้านเปิดไหมบอกร้านน่ะเปิดแต่เปิดสายครับร้านจะเปิดสายกว่าปกติเพราะเป็นวันหยุดแต่ว่ายังไงอะ ก็ไม่มีทางได้แว่นหมายว่าไม่มีทางตัดแว่นได้ใหม่แล้วเขาบอกโอ๊ยงั้นก็ไม่ได้แล้วว่ะยังไงก็ต้องใช้แว่นเพราะไม่งั้นถ้าไม่มีแว่นเนี่ย ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถดำรงชีวิตได้ใช่ไหมเขาก็พยายามซ่อมให้นะเขาก็ดีนะเขาพยายามซ่อมให้ เขาบอกว่ามันสปริงมันมีตัวล็อกแบบเนี้ยมันต้องไปที่โรงงานมาโดยตรง ซึ่งเขาก็บอกว่าแหมยูใช้แว่นมีแบรนด์อะไรประมาณเนี้ย คือก็บอกแล้วร้านยูก็ขายของมีแบรนด์อะไรประมาณนี้ก็หัวเราะนะแต่ว่าพวกเนี้ยเวลาน่ารักหมดเลยนะเวลาเราบอกว่าเรามาจากเมืองไทยนะเขาก็จะแบบพูดแบบคือเขาก็เป็นแบบสวัสดีค่ะอย่างน้อยๆทุกคนก็สวัสดีค่ะเป็นอะไรประมาณเนี้ยคือคนเหล่าเนี้ยไปเมืองไทยบ่อย อยากชอบไปเมืองไทยแล้วกันใช้คำนี้แล้วกัน Anyway ก็ไม่มีอะไรครับก็จะบอกว่า ก็อยู่ที่นี่ก็ พูดเรื่องนี้แล้วกันเรื่องวรภัคอะมีวรภัคเนี่ยผมไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวแต่ว่าเพื่อนผมอะรู้จักเขาเพราะเขาเคยอยู่แบงก์ด้วยกัน แต่ว่าก็โอเคนะถามผมเนี่ยผมอันดับแรกผมชื่นชมก่อนครับใครก็ตามที่ถูกกล่าวหาว่าทำผิดแล้วยังไม่รู้ผิดจริงไม่จริงอะลาออกก่อนเนี่ยผมจะชื่นชมหมดอะนะครับ แล้วแต่ว่าผมก็ยัง ไม่รู้นะผมรู้จักวรภัคไม่รู้เขาดูอยู่เปล่านะเขาคงไม่ดูหรอกแต่ว่าถ้ามีคนดูอยู่อะผมบอกว่าโอเคลาออกเนี่ยผมชื่นชมแต่ขณะเดียวกันยูต้องเคลียร์ด้วยอะ คำว่าเคลียร์คือหมายความว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ผิดคุณก็ฟ้องมาให้หมดเลยไอ้พวกที่มากล่าวหาอะไรคุณอะคุณก็ฟ้องมาแล้วกันแต่ไอ้ชนิดที่ลาออกแล้วแบบ ลาออกแล้วเราไม่ฟ้องต่อเนี่ยอันนี้ผมถือว่าเป็นการ เป็นการนิ่งนิ่งโดยจำนนนะ อะไรประมาณนี้ผมใช้คำนี้แล้วกันนะคือผมอะเห็นด้วยนะคือเวลาผิดปุ๊บถูกกล่าวหา มันก็มีคนเคยเถียงกับผมเหมือนกันน่ะพวกคนในวงการหนังสือพิมพ์ว่าเฮ้ยเหลิมงี้มันก็ไม่แฟร์สิมึงเขากล่าวหามึงปุ๊บเนี่ย แล้วมึงออกทันทีเลยเหรอผมว่าแหมมึงก็ต้องดูสิคนกล่าวหามึงมันมีความน่าเชื่อถือไหมล่ะ ถ้าคนกล่าวหามึงมันตะบักตะบวยเฮงซวย ห่วยแตกงี้มึงจะไปฟังแม่งทำไมใช่ไหมก็อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างอะสมมุติใครก็ตามที่จะไปกล่าวหาชวนหลีกภัยเปรมติณสูรานนท์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อะไรประมาณเนี้ยหรือคนไหนที่เป็นนักการเมืองดีๆอะไรประมาณเนี้ยผมไม่รู้ เอางี้นะผมก็ไม่รู้หรอกพูดงี้ผมก็ไม่ได้การันตีใครนะ คือคุณไปกล่าวหานักการเมืองอะ มันต้องดูว่าใครเป็นคนกล่าวหา แล้วก็ต้องดูว่าคุณกล่าวหาใคร เออนะนึกออกไหมอย่างที่ผมเคยบอกอะถ้าสมมุติจะไปกล่าวหาอภิสิทธิ์ว่ามีเมียน้อยผมว่า กูว่าคงคนกล่าวหานี่มึงถ้ามึงความน่าเชื่อถือไม่มีนะ มึงอาจจะโดนคนสังคมด่ามึงกลับอะนะครับ คือมันดูได้ว่าเขาไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นไงน้า นึกออกไหม ทีนี้บ่องวรภัคอะผมไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะแต่ว่าที่บอกอะเขารุ่นเดียวกับผมเลยนะอายุเท่าผมอะนะครับ ก็แต่ว่าการศึกษาเขาเนี่ย ตอนแรกผมก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ยเขาจบธรรมศาสตร์เหรออะไรเงี้ยตอนแรกเรารู้ว่าเขาไม่ได้มาจากจุฬาแน่ๆบอกไม่คนนี้เขาเรียนจากอเมริกาตั้งแต่ปริญญาโทปริญญาตรีอะเรียนปริญญาตรีปริญญาโทที่จุฬาเอ๊ยที่อเมริกาหมดเลยอะไรประมาณเนี้ยเออแต่ว่างานที่เขาทำอะ ก็อยู่ในบริษัทที่มันถือว่าเป็นบริษัทระดับนานาชาติ เป็นส่วนใหญ่เลยนะแต่อย่างที่บอกอะผมก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่ามันมีชื่อเขาอะถูกพาดพิงทีนี้ เห็นด้วยกับการลาออกอะคุณลาออกเถอะแล้วคุณค่อยมาเคลียร์เอามาเคลียร์เอาว่ายังไงนะแต่ผมไม่อยากให้เขาเคลียร์นะครับไม่หวังว่ามาพูดเสร็จแล้วหายไปนะ คือสิ่งที่เขาพูดเนี่ย ผมก็เข้าใจว่าทุกคนจะแก้ตัวก็ต้องแก้ตัวอย่างงี้หมดอะแต่ถ้าสมมุติ แต่เขาก็ด่าแรงเหมือนกันนะ <chuckles> ผมฟังเมื่อคืนเนี่ยผมก็ฟัง คือตอนกลับเข้ามาโรงแรมอะก็มาฟังว่ามีคนแบบพวกนี้มา เหมือนกับมาใส่ไฟอะไรเขาประมาณเนี้ยแล้วเขาก็เหมือนกับเขาก็อโหสิกรรมอะไรประมาณนี้ไม่ต้องอโหสิกรรมอะดีแล้วผมไม่ได้ว่าหรอกครับแต่คุณต้องเคลียร์ด้วยไงเพราะว่ามันจะได้ทำความจริงให้กระจ่างไง แต่เขาก็ยอมรับนะเขาบอกเขารู้จักไอ้พวกอะไรยิมเลียกยิมเลียกอะเขาก็บอกว่าแต่ว่าเขาไม่เคยไปเป็นที่ปรึกษาอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งโอเคผมมามองในแง่ของคนทำงาน ธุรกิจแบงก์อะมันอาจจะรู้จักกันเข้าใจ คำว่ารู้จักกันแต่ว่า ไอ้กรณีที่สาวว่าอยู่ใน พูดง่ายๆคืออยู่ในเครือข่ายของยิมเลียกอะไรเงี้ยผมว่า คุณก็ต้องไปชี้แจงแหละผมไม่รู้ล่ะยังไงคุณก็ต้องไปชี้แจงครับ แล้วก็นี่ไงผมถึงบอกน้าว่าถ้ามึงอยากรู้ว่ามึงเป็นคนดีคนเลวหรือคนอะไรเนี่ยนะมึงเล่นการเมืองสิ พีระพัฒน์ลองไปเป็นรัฐมนตรีสิพีระพัฒน์แล้วมึงจะรู้ทันทีเลยว่าโอ้โฮแม่งขุดกันก็เหมือนกับผมบอกว่ามันประหลาดไหมวรภัคเนี่ยเขาเป็นผู้บริหารของ แบงก์กสิเอ๊ย no no แบงก์เคกรุงไทยอะ อยู่มาตั้งนานอะอยู่มาตั้งสมัยหนึ่งอะอ้าวแล้วตอนนั้นทำไมไม่มีใครไปขุดวะ เออเพราะคือผมยืนยันนะผมไม่ได้ไปไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่มีใครมาล็อบบี้นะคือไม่มีใครมาล็อบบี้ผมอยู่แล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่า ยืนยันเหมือนเดิม confirm เหมือนเดิมว่าผมอะ ชื่นชมที่เวลาใครถูกกล่าวหาว่าผิดโดยเฉพาะถ้าเป็นพวกนักการเมืองอะมึงออกไปก่อน มึงออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแต่ไม่ใช่เงียบ คุณก็ไปสู้เอาแล้วกันครับ นะ แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าเขากล่าวหาคุณเขา ว่าร้ายคุณเขาทำให้คุณเสื่อมเสียฟ้องแม่งเลยครับ แต่ปัญหากล้าฟ้องหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ คือ มันวันเนี้ย ผมอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยก็ LINE คุยกับอาจารย์ธรรมศาสตร์คนหนึ่งนะครับ พอคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรเงี้ยเขาก็นึกว่าผมอยู่เมืองไทยผมบอกไม่ใช่ อยู่ไต้หวันเขาบอกโอ้โฮแบบอะไรวะพี่วันนั้นเห็นเมื่อต้นเดือนพี่ยังอยู่ฝรั่งเศสพี่เดินทางมาบอกว่าแหมแสดงว่ามึงดูกูตลอดเลยเหรอเนี่ยเขาบอกอ้าวแหมรายการดังเราก็รายการดังมึงกด Subscribe เลยนะ <laughs> มึงกด Subscribe เลยนะอาจารย์ไม่หรอกก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็เขาก็บอกว่า ก็คุยเรื่องเนี้ยคุยเรื่องวรภัคนิดหน่อยใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่ เขาก็เรียกผมพี่อะเขาอ่อนกว่าผมอะเขาก็เรียกพี่แล้วทำไมอีนักการเมืองที่แม่งแบบโดนสารพัดเนี่ย ทำไมมันไม่ออกบอกอ้าวผมบอกว่า ก็นี่ไงผมก็เลยบอกว่า มัน ไม่รู้อะน้าแต่ว่า มันก็มีน้องคนหนึ่งมันบอกว่าพี่ว่าเขาลาออกเองหรือเขาโดนล็อบบี้ให้ออก ผมก็ถามว่า กูก็ไม่รู้อะตอบยากแต่กูว่าถ้าสมมุติเขาล็อบบี้ให้ออกนะกูถามว่าแล้วทำไมคนอื่นที่มันโดนหนักกว่านี้อะ อนุทินไม่ไปล็อบบี้ให้มันออกวะไอ้นั่นอาจารย์รุ่นน้องบอกว่าก็ล็อบบี้แล้วแม่งไม่ออกอะพี่อันเนี้ยมันออกเพราะว่ามันไม่มีฐานการเมือง ผมก็เลยถามว่านี่มึงกำลังจะกระแทกใครเปล่าเนี่ย มันก็บอกแหมพี่ก็คิดเหมือนผมนั่นแหละ ผมก็ว่าพูดอย่างงี้น้าโต้งคิดเหมือนผมแหละคือวรภัคอะเขาไม่มีฐานการเมือง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาล็อบบี้มันก็ง่ายแต่ถ้าสมมุติน้าไปล็อบบี้ คนนั้นน่ะ <chuckles> คนนั้นน่ะ <chuckles> คนนั้นน่ะ เขามีฐานการเมืองแล้วเขามีพรรคการเมืองอยู่ในมือเขามีสสอยู่ในมือมึงไปล็อบบี้เขามากๆเนี่ยเดี๋ยวเขาถอนยวงออกไปมึงเดือดร้อนน่ะ นึกออกไหม คือผมก็ไม่อยากไปกล่าวหาใครนะตอนเนี้ยจนกว่าจะแบบมีหลักฐานแต่ว่า คือตอนนี้พูดจริงๆไอ้ชื่อนักการเมืองที่บอกว่า7ชื่อ8ชื่อ9ชื่ออะไรประมาณเนี้ย แม้กระทั่งกลุ่มของ ไอ้รังสิมันต์โรมอะ มันก็กล้าพูดอยู่ไม่กี่ชื่อหรอก แต่แน่นอนหนึ่งในจำนวนนั้น <chuckles> มันก็เล่นวรภัคหนักอะแหละเออแต่ขณะเดียวกันนะอันนี้ผมก็อันนี้ต้องย้ำนะว่าผมยังไม่ได้บอกใครถูกใครผิดนะ พรรคประชาชนมันก็เล่นไปที่ธรรมนัสด้วยแหละ ใช่ไหมมันก็เล่นธรรมนัสด้วยแหละเออแต่ก็ อย่างที่บอกอะ แต่ แหมทุกคนก็รู้อะวรภัคเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีเกราะอะไรมากนะครับเขาไม่มีฐานอยู่ในมือไม่มีฐานนักการเมืองสมมุติมีนักการเมืองอยู่ในมือสัก10คนนะ ผมว่าบางที ยากเหมือนกันนะยากถ้าเขามีฐานนักการเมือง10คนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีคนถามว่าอ้าวแล้วเสร็จแล้วอนุทินไปรู้จักเขาได้ไงบอกอ้าว ทำไมเขารู้จักไม่ได้อะ ก็เขารุ่นราวคราวเดียวกับอนุทินนั่นแหละ แต่ว่าอย่าลืมว่าเขาเป็น banker มาก่อนแล้วอนุทินก็ทำพวกธุรกิจก่อสร้างอะมันก็ต้องเกี่ยวกับ banker อะขอกู้เงินอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วเขาอยู่กรุงไทย เออไม่เห็นจะยากเลยผมก็เลยบอกคือผมอะไม่รู้หรอกว่าเขารู้จักกับอนุทินอย่างไรแต่ว่า 1ด้วยอายุเขาก็ไม่ต่างกันมาก2แต่เขาไม่ได้เรียนเมืองไทยคนนี้เขาไม่ได้เรียนเมืองไทย นะตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยไม่ได้เรียนเมืองไทยเลย แต่การยอมลาออกเนี่ย อันนี้ผมพูดนะ ผมว่าเขาโดนล็อบบี้ให้ออกว่ะ เออไม่รู้นะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัว ผิดถูกยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันคือผมว่า คือเนื่องจากว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเออออกไปก่อนวะเพราะว่ามึงอะแบบอยู่แล้วมันกลายเป็นโดนทิ่ม ก็อย่างเงี้ยอย่างที่ผมคุยกับน้องที่อาจารย์ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยผมบอกอ้าวแล้วทำไมที่มีคนไม่ออกวะพี่บอกอ้าว ก็มันมีสสในมือ เออไม่เข้าใจหรือไงคือคนที่มันมี มีอำนาจต่อรองอะ มันก็จะอยู่ได้เยอะ อยู่ได้นานมันอยู่ได้เยอะแล้วหยุดมันก็ออกยากเพราะมันจะมีเหมือนกับ มีเขาเรียกอะไรมี ผมใช้คำว่าอะไรดีอะ มีอำนาจต่อรองอะไม่รู้ใช้คำอะไรอะเออมีอำนาจต่อรองอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เอางี้ดีกว่าแล้วอย่างเงี้ยอย่างตอนเนี้ยที่น้าอยู่ในเมืองไทยตอนเนี้ยเรื่องวรภัคไปถึงไหนเงียบไหมหลังจากเขาลาออกแล้วเงียบไหม
เงียบ
เออก็เงียบนะก็นี่ไงผมถึงบอกว่า ตัวเขาเองอะไม่ควรจะเงียบคือโอเคให้ข่าวแล้วจบเขาแถลงแล้วนะผมก็ฟังเขาเนี่ยฟังจากในคลิปอะแหละ แต่จริงๆเขาไม่ควรจะเงียบถ้าเขาไม่ผิดเขาควรจะดำเนินการต่อ แต่ถ้าเขาไม่ดำเนินการต่อเนี่ยผมจะตั้ง question ว่ามันมีอะไรน่าสงสัยเปล่าวะ อันนี้เป็นข้อสงสัยผมเองนะเออไม่รู้ล่ะใช่ไหมก็เป็นข้อน่าสงสัยของผม ทีนี้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรอ๋อแล้วก็ที่เขาบอกว่าเขารู้จักกับไอ้ Ben Smith อะไรอะที่บอกว่าลูกอยู่โรงเรียนเดียวกันกับหมายถึงว่าลูกอยู่โรงเรียนเดียวกันเป็นฐานะผู้ปกครองอะ อันนี้ก็เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ <chuckles> งงไหมคุณผู้ฟังอาจจะแบบเฉลิมชัยกวนตีนพูดอะไรมึงเนี่ย คือบางทีอะ ลูกเราอยู่โรงเรียนเดียวกันน่ะเราก็ไม่รู้จัก ผู้ปกครองเด็ก อย่างสมมุติผมมีลูกอยู่โรงเรียนเนี่ยกูจะรู้จักผู้ปกครองเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่จะต้องรู้จักกันคือมันไม่ใช่แค่แบบ ไปรับลูกแล้วเจอกันอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ คือผมว่าสิ่งที่เขาบอกว่าเขารู้จักกับเบน สมิธเพราะว่า ลูกอยู่โรงเรียนนานาชาติเหมือนกัน อันนี้เป็นข้อที่ผมตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะว่าไม่จริงอ่ะ ผมเห็นเพื่อนผมอ่ะ ที่มันก็มีลูกอยู่โรงเรียนอินเตอร์อยู่โรงเรียนนี้ด้วยอยู่โรงเรียนนี้ด้วยมากูยังไม่เห็นรู้จักเลย ผมก็เลยบอกมึงไม่ใช่รัฐมนตรีเขาจะไม่รู้จักมึงเรื่องอะไรล่ะ มึงเป็นแค่นักบิดเอ้ย โอเคมัน ผมบอกไม่แต่มันก็ดังนะไอ้นี่มันก็เป็นก็ตำแหน่งแห่งหนก็ดีนะแต่มันเป็น อะไรเงี้ยมันผมก็บอก มันการที่มันรู้จักกันเนี่ยแสดงว่า หนึ่งลูกจะต้องสนิทกันมาก หรือไม่งั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรแหละนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่วรภัคบอกว่ารู้จักกับเบนสมิธเพราะว่าลูกอยู่โรงเรียนเดียวกันอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ในข้อมุมมองผมเหมือนกันนะ ไม่จำเป็นอ่ะ กูอยู่มหาลัยเดียวกันบางทีกูยังไม่รู้จักเพื่อนด้วยกันเลย ใช่ไหมแล้วยิ่งเป็นลูกอยู่โรงเรียนเดียวกันเนี่ยแสดงว่าคุณต้องโอเคอาจจะไม่ได้ลูกคุณอยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือว่าทำกิจกรรมแล้วก็อะไรก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้นะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะที่อยู่ลูกอยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วจะรู้จักกันพ่อแม่อะไรกันแต่มันไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนั้นนะ แสดงว่าคุณต้องมีอะไรบางอย่างการอ้างว่าลูกอยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วรู้จักกันเนี่ย มันเป็นข้ออ้างที่บางสำหรับผมนะว่าเป็นข้ออ้างที่บาง ไม่ใช่หรอกเพราะว่า ไม่รู้อันนี้ผมมี question mark ตรงนี้แล้วกันส่วนอันอื่นๆก็ไม่ว่ากันคุณก็ไปชี้แจงของคุณต่อไปแล้วกันนะครับแต่ขีดเส้นใต้เหมือนเดิมกว่าจะเปลี่ยนประเด็น ผมก็ชื่นชมที่เขาลาออก แต่ผมก็รู้สึกลึกๆว่า ลาออกเองเปล่าวะ ลาออกเองเปล่าวะหรือว่าเสี่ยหนูบอกว่าออกหน่อยเถอะกูโดนหลายเรื่องแล้วกูจะปวดหัวแล้วเนี่ยกูโดนมาทุกเรื่องแล้วเนี่ยแล้วถ้ามึงไม่ออกสักคนนึงเนี่ยนะ เดี๋ยวไปเจออี พรรคสีส้มมาถล่มอีกอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็หมิ่นเหม่มากกับการที่ก็น้าดูคำพูดเสี่ยหนูดิ แล้วมันหมิ่นเหม่ไหมผมจะไปแล้วผมจะไปเมื่อไหร่มันก็เป็นเรื่องของผมเลยป่ะอ้าวอะไรเรื่องของเธอเห็นแต่ก่อนเธอพูดทุกวันเลย แล้วเห็นก็พูดมาตอนหลังๆอะผมว่าเสี่ยหนูเนี่ยเอาเข้าจริงๆไปไม่เป็นเหมือนกันนะเว้ย จะดูเหมือนพลิ้วตอนแรกผมนึกว่าก็ต้องเป็นคนต้องพลิ้วมากเลยนะ แต่เอาเข้าจริงๆเจอแบบเขาอึ้งหลายเรื่องเลยนะหรือแม้กระทั่งไอ้เนี่ย ไอ้ยุบสภา ที่เด็กไปถามอ่ะ แล้วบอกคือมันถ้าพูดเป็นภาษาไงเรื่องของกูกูจะอยู่เรื่องกูจะไปเรื่องกู <chuckles> อะไรประมาณเนี้ยแต่มันไม่ใช่ เรื่องของมึงนี่มันเรื่องของประเทศเลยนะมึงเพราะว่า มึงจะอยู่หรือมึงจะไปเนี่ยมันหมายถึงว่า ความน่าเชื่อถือของต่างชาติที่เขามองตกลงรัฐบาลมึงจะอยู่กี่วันแล้วกูจะเซ็นสัญญากับมึงแล้วกูจะต้องมาเปลี่ยนใหม่ไหมเนี่ยมึงใช่ไหมคือมันไม่ใช่เรื่องว่าเรื่องของกูนะครับนี่มันเรื่องของทั้งประเทศเลยใช่ไหมครับแต่บางทีอย่างที่บอกอะผมว่าเสี่ยหนูหลังๆเขาก็ ผมว่าอึ้งอะเออผมว่าน้าอึ้งน้าอึ้งน้าว่าเสี่ยหนูอึ้งไหมล่ะ คือผมว่าสมัยก่อนเขาพลิ้วมากกว่านี้นะเขาจะแบบ คือพูดง่ายๆเสี่ยหนูสมัยก่อนอะพูดจนนักข่าวหนีอะมึง เดี๋ยวเนี้ยหนีนักข่าว เออสมัยก่อนเนี่ยไม่เคยนักข่าวที่ผมรุ่นแบบ ที่ลูกน้องผมทั้งหลายอะลูกนักข่าวอะโอ๊ยพี่คุยกับเสี่ยหนูนะ ต้อนแม่งไม่ได้หรอกแม่งก็ไปเรื่อยนู่นนี่นั่นอะไรไปเรื่อยแต่ตอนเนี้ยนักเสี่ยหนูไม่พูดอะมันบอกเออเป็นนายกแล้วพูดน้อยลงว่ะ เออ อันนั้นสังเกตไหมล่ะสมัยก่อนเสี่ยหนูไม่เคยหนีนักข่าวนะมึงมาสิมึงกูก็ ไม่หนีอะตอนนี้กูแบบ อย่างเช่นเรื่องของผมหรือก็แบบเฮ้ยจะไปแล้วจะไปทำงานแล้วจะไปแล้วไม่เอาแล้ว ถามเรื่องอื่นสิถามเรื่องงานสิอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหม ผมว่านี่ก็ เป็นความ อึดอัดอย่างหนึ่งของเขาแล้วกันผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอะนะครับเพราะว่าแค่โดนเรื่อง scammer เนี่ยโอ้โฮ ผมว่าก็อึ้งอะอึ้งแล้วก็ที่สำคัญคือโดนโยงเยอะแล้วคนที่เปิดเรื่องเนี้ย มันไม่ใช่พวก กิ๊กก๊อกอะนะแม่งแบบคำ อเมริกาเปิดเงี้ยอังกฤษเปิดเงี้ยนะครับ แล้วก็ไต้หวันเอ๊ยไม่ใช่ไต้หวันพูดผิด <chuckles> อยู่ไต้หวันเลยบอกไต้หวันเกาหลีใต้อย่างเงี้ย เออมันแต่ละคนเปิดมันใช้ได้เลยนะเดี๋ยวขอโทษนะขอดึงแว่นออกก่อน พอดีแหมผมเดี๋ยวนี้ดึงเนี่ยเห็นเปล่าที่บอกว่ามันหักเนี่ยมันหักจริงๆ เห็นไหมเนี่ยผมเอาพลาสเตอร์เอ๊ยพูดผิดอะไรวะสก๊อตเทปพันไว้นะเว้ย <laughs> แล้วเสร็จแล้วเวลาลงไปที่ไหนเนี่ยนะ ทุกคนก็จะแบบแหมเศรษฐีไทย ใส่แว่นมียี่ห้อนะเว้ยใส่แว่นมียี่ห้อแต่ผลปรากฏอีกฝั่งหนึ่งเอาสก๊อตเทปพันไว้ พันไว้หนาปึ้กเลย <laughs> เห็นแล้วตลกตัวเองไม่ใครส่งมาเสี่ยหนูตอนนี้คะแนนหายไปเยอะใช่ๆ ใช่ คะแนนหายไปเยอะเลย แล้วก็ ต้องบอกคุณผู้ฟังนะว่า นึกว่าผมอยู่ในห้องอะไม่พอดีเดี๋ยวแอบบอกคุณนิดหนึ่ง <chuckles> พอดีกลับเข้ามาโรงแรมแล้วมาอาบน้ำ แล้วก็ อย่างที่บอกเอาแว่นมาซ่อมผมกดซ่อมไม่ได้นะครับก็เลยคุยในโรงแรมมันก็เลยคุยได้เสียงดังหน่อยหมายถึงคุยในห้องตัวเองนะไม่คุยในโรงแรมคุณอาจจะงงว่าอยู่ใน Harem อะไรเนี่ยมีที่นอนที่เนินอย่างเงี้ยอุ๊ยที่นอนมีอะไรโคมไฟอยู่ในอะไรหรือเปล่าไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษเพียงแต่ว่า ยังไม่ถึงเวลากินข้าวที่นี่มันเพิ่ง 6 โมงเย็นตอนนี้ 6 โมงกับ 4 นาทีนะครับ 6 โมงกับ 4 นาที ก็